เดี๋ยวเรากำลังจะมารีวิวนะครับ เสียงใครอ่ะ เฮ้ยอะไรครับ
สวยๆอ่ะ
รถสวยอ่ะจับมือหน่อย ตามที่แน่นอนจริง นะครับวันนี้นะครับเราอยู่หลังเต็นท์นะเพื่อนๆนะนะครับอย่างที่น้องเมษาบอกนะ วันนี้ต้องถือว่าเฮ้ยรถสวยอ่ะจริงๆนะโอ้โหนี่ลานเรากว้างมากๆนะฮะ อย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะตรงนี้เราทำเป็นรถบ้านฝากขายได้ไหมคุณบีมีบ้านเป็นหลังๆให้นะครับเราก็โปรโมททุกคลิปเลยนะครับ FC จะได้รับรู้ทั่วกันนะครับบ้านเป็นหลังๆๆเนี่ยล็อกใครล็อกมันสามารถมาฝากได้เต็มที่เลยนะครับจอดรถอยู่บ้าน
เยอะๆนะคะ
ทำไมนะ
เอารถมาฝากขายเยอะๆนะคะ
อ๋อ เราฝากเยอะๆนะมาฝากที่นี่ปลอดภัยไหมลูก
ปลอดภัยชัวร์ค่ะ
แน่นอนเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าที่นี่ดี
อ๋อดีนะ เจ้าของใจดีไหม เจ้าของเป็นใครอ่ะ
ป้าหนูค่ะ
จะเบอร์หน่อยขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวให้นูเทลล่าขวดหนึ่งโอเคไหม ดีใจนะโอเค
ขอขนมปังด้วยได้ไหมคะโควิด
ขอเลยนะ
ขอโควิดด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับจะจัดให้เลยน้องเมษาขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะอย่างที่บอกนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะตรงนี้พี่บีเป็นรถบ้านฝากขายนะครับแล้วก็จะมีเต็นท์เป็นหลังๆหลังๆเนี่ยให้ให้ FC เนี่ยมาจองล็อกได้เลยนะครับล็อกใครล็อกมันอยู่ที่นี่ปลอดภัยหายห่วงนะครับพื้นที่ก็กว้างขวางนะครับผมอ่ะโอเค นะครับวันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวมาชมรถคันนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะอุ้ยสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่พ่อบ้านสองคนนะครับวันนี้เรามีรถบ้านสวยๆมาฝากกันนะครับเข้าคอนเซ็ปต์เหมือนกันนะเฮ้ยรถสวยอ่ะจริงๆคันนี้นะครับเป็น Honda นะครับ City เพื่อนๆปี สองพันสิบแปด นะครับออโต้มือเดียวป้ายแดงนะแล้วก็เป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะฮะ กุญแจแท้สองชุดนะแล้วก็ book service ครบคันนี้บอกเลยว่ารถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมเล่มทะเบียนเดิมนะครับแล้วก็ลำดับที่หนึ่งเลยนะครับไมล์น้อยด้วยคันนี้ก็ แปดหมื่น โลเพื่อนๆ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับคันนี้บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะ แปดหมื่น โลเพื่อนๆ City ถือว่าสวยนะ รถก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับมากๆเลยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับ สวยจริงๆเพื่อนๆรถเรียบร้อยอ่ะนะครับมากๆเลย นี่ครับ Honda City เพื่อนๆนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเอามาดูภายในดีกว่าตัวนี้เป็น Tiptronic นะฮะสามารถปิดเปิดโดยที่ไม่ใช้กุญแจนะฮะอัจฉริยะ นะครับผมแล้วก็เป็น push start ด้วยนะฮะแผงประตูสวยสะอาดนะครับเพื่อนๆ พ่อบ้านครับขอสตาร์ทรถสักนิดนึงฮะ เฮ้ยโอ้ต้องใช้มือเท้านิดนึงนะฮะ โอ้โหผมสตาร์ทขอบคุณมากๆนะครับพ่อบ้านเปิดประตูพี่ข้างเลยฮะ แผงประตูสวยสะอาดนะสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็นี่ฮะ โรบินสันล็อกนะครับใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะฮะนี่ครับอย่างสวยเลยนะครับเรือนไมล์เนี่ยก็สวยสะอาดนะครับนี่ฮะอ๋อแปดหมื่นสามด้วยไม่ใช่แปดหมื่นสี่เพื่อนๆแปดหมื่น สามพันโลโหแม่เจ้าโว้ยโว้ยนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction สามารถที่จะปรับ volume ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ เอ บี เอส Airbag คู่ซ้ายขวา หน้าจอก็ สวยงามนะครับ ใหญ่โตมโหระทึกพอสมควร หัวเกียร์สวยสะอาดนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ กล้องหลังให้ด้วยนะครับ เบาะหนังสีครีม สวยสะอาดนะครับ แล้วก็เป็น Engine Start ด้วย นี่ฮะ สวยงามจริงๆนะครับ ไปฝั่งนู้นกันเพื่อนๆ แผงข้างประตูเนี่ยสวยสะอาดนะครับ คันนี้ต้องไม่ควรพลาดนะ ซอกมุมเดิมเม็ดแต้มสีโรงงานนะเพื่อนๆ ยังอยู่ครบเลยนะฮะ เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag คู่อย่างที่บอกนะ นี่ฮะหน้าจอก็สวย นะครับ แล้วก็ที่เก็บของก็ยังสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็นี่ฮะเบาะ หนังสีครีมนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็มีที่เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับให้ด้วยนะครับ book service เนี่ยนะฮะกับกุญแจอีกหนึ่งดอกเนี่ยน่าจะอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะส่งตามมาให้นะฮะ แถวที่สองก็ถือว่าสวยงามนะแผงประตูทุกบานนะเพื่อนๆ นี่ถือว่าสะอาดมากนะ เพราะไฟนี่ชัดมากนะครับ จะเห็นริ้วรอยหมดเลยนะ เท้าเหยียบเบาะคู่หน้าด้านหลังก็สะอาดไม่มีขาด เบาะด้านหลัง ก็สวยนะ จริงๆ เรียบร้อยอ่ะคันนี้สวยนะพ่อบ้านเนอะนะครับ รีวิวมาตั้งนานยังไม่ได้ยินเสียงเลยฮะพ่อบ้านพูดเยอะมากเลยฮะเนี่ยผมฟังไม่ทันเลย <laughs> เอาเปิดท้ายหน่อยพ่อบ้าน ท้ายก็กว้างขวางนะ ท้ายเทยเดิม สวยสะอาดหมดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะเพื่อนๆนะ นะครับ ขอดูยางอะไหล่สักนิดได้ไหม ใหม่จริงๆคันนี้เพื่อนๆ สองชั้นนะฮะ ยางอะไหล่นี้ก็รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ลงพื้นมั้งครับเนี่ยนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ แม่แรงนี่ยังเงาแวบนะครับ โอเคนะคันนี้บอกเลยว่า หนึ่งในร้อยเหมือนกันนะครับ โอ้โหทำเป็นเล่นไปเพื่อนๆ ปีสิบแปด แปดหมื่นโลเพื่อนๆเอ่ยนะครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งเลยมั้งครับเนี่ย แล้วสวยมากนะ Engine Start ตัวท็อปด้วย มาสดๆเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทันรีวิวนะ จะรู้ว่าพี่ๆไปซื้อที่บ้านลูกค้ามาเลย น่ารักมากๆด้วยนะครับ จากเจ้าของโดยตรงเลย คันหน้าเดิม นะครับ สวยสะอาด เม็ดแต้มโรงงานเนี่ยนะฮะ เดิมหมดเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เอฟ ซี น่าจะมีใบขัดสีหรือว่าใบที่ เอ่อเกี่ยวกับทางคาแคร์เนี่ยให้ด้วยนะ มีใบให้ครบเอกสารครบเลย นี่ครับน็อตไม่มีขยับเพื่อนๆเอ๋ย เดิมนะ สะอาดสะอาด เอ บี เอส นะครับเนี่ยแต้มสีโรงงานนะอยู่หมดเลย นะครับ ห้องเครื่องสวยมาก นี่ยังไม่ได้ทำเลยนะมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ ดูพวกหัวน็อตเนี่ยฮะ พวกกิ๊บล็อกพวกเนี้ยนะฮะ ยังเดิมหมดเลย รถ พี พี นี่บอกเลยนะ สบายมากเลยนะ พ่อบ้านลงไปดูในลูกสูบหน่อยไหมเผื่อจะดูชัดๆ <laughs> โอเคขอบคุณมากๆสติกเกอร์นะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะพ่อบ้านขอบคุณมาก ประตูหน่อยนะครับ คุณบีเอาลืมถามไปเห็นบอกว่า เออน้องน้องเอใช่ไหมเจ้าของรถเขาบอกมีใบเลยนะที่ทำกิจการของที่เคลือบสีอะไรของเขาอะ
อ๋อมีให้ด้วยค่ะ เป็นใบจากที่ศูนย์ที่ทำมาเลย
อ่ะเดี๋ยวดูให้ทีละกันครับอ่ะแล้วคนนี้ยังไงครับเนี่ยก็ตึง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 เฮ้ยอะไรนะ
ใช่
เฮ้ย รถสวยอ่ะ
อืมโอเคครับผมแต่หัวเปียกไปหน่อยนะลูกนะ <laughs> น่าจะร้อนนะอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ คันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ สวยจริงๆครับใครกำลังหารุ่นนี้อยู่เนี่ย พี่พีบอกเลยว่าต้องไม่ควรพลาดนะครับ สวยจริงๆนะครับกับ Honda City เพื่อนๆปี สองพันสิบแปด ออโต้นะครับมือเดียวป้ายแดงกุญแจสองดอก book service ครบนะฮะรถไม่เคยเฉียวชนนะเพื่อนๆนะ สวยสะอาดมือแรกเลยนะครับปีสิบแปดด้วยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ไม่แพงเลยเพื่อนๆ กลับมาแล้วครับผมกับ Honda สุดสวยของเรานะครับออกรถ หนึ่งพัน บาทเพื่อนๆ สวยจริงๆครับเนี่ยโอ้โหบอกเลยฮะ มันช่างแหลมแหววจริงๆนะครับ อือหือมองฉากไหนก็สวย อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ Honda นะเพื่อนๆนะ City ปี สองพันสิบแปด นะครับออโต้มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆสวยๆเลยนะฮะคันนี้นะพี่พีจัดราคาแค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆออกรถ หนึ่งพัน บาทนะนะครับรีบไปจับจองกันนะครับผมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยชื่อช่องพีพีและกระดู Channel นะครับในช่อง YouTube เรานั่นเองครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะ จะได้นำรถสวยๆที่ถูกเนี่ยเอามาฝาก เอฟ ซี กันนะวันนี้ก็ผมกับพ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนเดินช้าด้วยนะไม่ยอมเดินผ่านก่อน <laughs> ขอบคุณมากครับจะต่อยพี่หน้าสวัสดีครับ